สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ห้าครั้งที่แปดเรื่องกุกฺกุฏมิตรหน้ายี่สิบสี่ถึงหน้ายี่สิบหกอัฏฐสะตัดบทเป็นอัฏฐบวกอัสสะอัฏฐครั้งนั้นเอตทะโหสิตัดบทเป็นเอตะบวกอโหสิตัดบทเป็นเอตังบวกอโหสิ เอตังโยกจินตนังขึ้นมาเป็นประธานจินตนังอันว่าความคิดเอตังนั่นว่าโก อันว่าใครโมเจนโตวิจรติแปลพร้อมกันย่อมเที่ยวแก้อยู่พัทธมิเคซึ่งเนื้อตัวติดแล้วทั้งหลายไมหังของเราอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วอาสะโยกุกฺกุฏมิตตัสสะแก่นายพรานชื่อว่ากุกฺกุฏมิตรนั้นโส โยกุกฺกุฏมิตโตอันว่านายพรานชื่อว่ากุกฺกุฏมิตรนั้นพันธิตวาผูกแล้วอาคาตังซึ่งความอาฆาตสัทธริในพระศาสดาคัจฉันโตไปอยู่ทิศวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสินนังผู้ประทับนั่งแล้วคุมพระมูเลณที่ใกล้แห่งพุ่มไม้จินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในคิดแล้วว่ามิคาอันว่าเนื้อทั้งหลายมะมะของเราอิมินาโยกสมเนนะอันสมณะนี้โมจิตาแก้แล้วมาเรสสามิขึ้นอหังอันว่าเรานางโยกสมนังยังสมณะนั้นมาเรสสามิจักให้ตายอิติดังนี้อากัตถิคร่ามาแล้วธนุงซึ่งธนูสัทธาอันว่าพระศาสดาทัตตวาประทานแล้วอากัตถิตุงเพื่ออันคร่ามาธนุงซึ่งธนูนาทาสิตัดบทเป็นณบวกอทาสิไม่ได้ประทานแล้ววิสัชชิตุงเพื่ออันยิงโสโยกุกฺกุฏมิตโตอันว่านายพรานชื่อว่ากุกฺกุฏมิตรนั้นอสักโกนโต ไม่อาจอยู่วิสัชเชตุงวิสัชเชตุมปิตัดบทเป็นวิสัชเชตุงบวกปิแม้เพื่ออันยิงสรังซึ่งลูกศรอาโรเปตุงปิแม้เพื่ออันปลงลงสรังโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าซึ่งลูกศรผาสุกาหิมีซี่โครงทั้งหลายพิชันตีติวิยะอันราวกว่าแตกอยู่เขเลนะมีน้ำลายปักขรันเตนะอันไหลออกอยู่มุขโตจากปากกิลันตรูโป มีรูปแห่งบุคคลผู้เหน็ดเหนื่อยแล้วอัฏฐาสิได้ยืนแล้วอัฏฐสะตัดบทเป็นอัฏฐบวกอัสสะอัฏฐะครั้งนั้นปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายอัสสะโยกกุกุตมิตตสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นคันตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนวัตวากล่าวแล้วว่าปิตาอันว่าบิดาโนของเราทั้งหลายจิรายติย่อมประพฤติฉายอยู่กิงโยกกรณาอันว่าเหตุกิงอะไรนุโข หนอแลภวิสติโยกขึ้นมาคุมภาคจักมีอิติดังนี้มาตราผู้อันมารดาเปสิตาส่งไปแล้ววัจเนนะโยกขึ้นมาด้วยคำว่าตาตาแน่พ่อทั้งหลายคัจฉถะขึ้นตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายคัจฉถะจงไปสันติกังสู่สำนักปิตุของบิดาอิติดังนี้อาทายะถือเอาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายคันตวาไปแล้วทิสวาเห็นแล้วปิตรังซึ่งบิดาตถาธิตังผู้ยืนแล้วอย่างนั้นจินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในคิดแล้วว่าอายังโยกสมโนอันว่าสมณะนี้ปัจจามิโตเป็นปัจจามิตปิตุแห่งบิดาโนของเราทั้งหลายภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ชนาเป็นชนสัตตปิแม้เจ็ดหุตวาโยกขึ้นมาเป็นอากัตทิตวาคร่ามาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายปิตาอันว่าบิดาเนสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นทิโตยืนแล้วยะถาฉันใดอัตถังสุได้ยืนแล้วตะเถวะฉันนั้นนั่นเทียวพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าอัฏฐะครั้งนั้นมาตาอันว่ามารดาเนสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นจินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในคิดแล้วว่าปิตาอันว่าบิดาปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายจิรายันติย่อมประพฤติช้าอยู่กิงนุโขเพราะเหตุอะไรหนอแลอิติดังนี้คันตวาไปแล้วสัตทิงกับสุนิสาหิด้วยหญิงสะใภ้ทั้งหลายสัตตหิเจ็ดทิสวาเห็นแล้วเตโยกชเน ซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นตถาธิเตผู้ยืนแล้วอย่างนั้นจินเตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในคิดแล้วว่าอิเมโยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้อากัตทิตวาทิตาแปลพร้อมกันยืนอากัตทิตวาคร่ามาแล้วทิตายืนอากัตทิตวาคร่ามาแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายกัสสะเพื่อใครนุโขหนอแลอิติดังนี้โอโลเกนตีแลดูอยู่ทิศวาเห็นแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปักไคหะประคองแล้วพาหาซึ่งแขนทั้งหลายมหาสัทธมกาสิตัดบทเป็นมหาสัทธังบวกอากาสิอากาสิได้กระทำแล้วมหาสัทธังซึ่งเสียงใหญ่ว่านาเสถะขึ้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปิตรังยังบิดาเมของดิฉันมานาเสถะอย่าให้ชิบหายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปิตรังขอจงอย่าปิตรังยังบิดาเมของดิฉันมานาเสถะอย่าให้ชิบหายอิติดังนี้กุกกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกกุตมิตรสุตวาฟังแล้วสัทธังซึ่งเสียงตังนั้นจินเตสิคิดแล้วว่าวตัมหิตัดบทเป็นวตะบวกอัมหิอัมหิขึ้นอหังอันว่าเรานัตโถเป็นผู้ชิบหายแล้ววตะหนออัมหิย่อมเป็นกิระได้ยินว่าเอโสโยกสมโนเอสะตัวนี้ก็คือเอโสนะครับอันว่าสมณะนั่นสสุโรเป็นพ่อตาเมของเราโหติย่อมเป็นอโหโอกัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมยาอันเรากตังกระทำแล้วอิติดังนี้ปุตตาปิสะตัดบทเป็นปุตตาบวกปิบวกอัสสะปุตตาปิแม้นว่าบุตรทั้งหลายอาสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นจินตยิงสุคิดแล้วว่ากิระได้ยินว่าเอโสโยกสัมมโนอันว่าสมณะนั่นไอยโกเป็นตาโน ของเราทั้งหลายโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอโหโอ กัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมยากตังโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้านะครับมยาโยกขึ้นมาอันเราทั้งหลายกตังโยกขึ้นมาเหมือนกันเหมือนประโยคหน้ากระทำแล้วอิติดังนี้กุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรอุปัฏฐเปสิเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตามนสิกาเรนะโยกเข้ามาเปิดเลขในด้วยมนสิการว่าอายังโยกสมโนอันว่าสมณะนี้สสุโรเป็นพ่อตาเมของเราโหติโยกเข้ามาเป็นคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ปุตตาปิสะตัดบทเป็นปุตตาบวกปิบวกอสะปุตตาปิแม้ว่าบุตรทั้งหลายอัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอุปัฏฐเปสุงเข้าไปตั้งไว้แล้วเมตตาจิตตังซึ่งจิตมีเมตตามนสิการเรนะโยกเข้ามาด้วยมนสิการว่าอายังสมโนโยกเข้ามาเหมือนประโยคหน้าอันว่าสมณะนี้ไอยโกเป็นตาโน ของเราทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อัฏฐะครั้งนั้นเศรษฐิทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีมาตาผู้เป็นมารดาเนสังโยกปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอาหะกล่าวแล้วว่าขมาเปถะขึ้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายฉัดเทตวาทิ้งแล้วธนูนี้ซึ่งธนูทั้งหลายขิบปังพลันปิตรังยังบิดาเมของเราขมาเปถะจงให้อดโทษอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วมุทุจิตตังซึ่งจิตอ่อนเตสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอทาสิได้ประทานแล้วโอตาเรตุงเพื่ออันธนุงยังธนูโอตาเรตุงให้ข้ามลงเต โยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพ ทั้งปวงวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวัตวาโยกขึ้นมากราบทูลแล้วว่าหรือว่าจะเป็นอาโรเจตวาก็ได้กราบทูลแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขมถะขึ้นตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายขมถะขอจงทรงอดโทษโน ต่อข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้สัทธารังโยกขึ้นมาทรงยังพระศาสดาขมาเปตวาให้ทรงอดโทษแล้วนิสีทิงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่งอัฏฐะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วอนุปุพพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับเตสังโยกชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นเทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนากุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรสัตทิงกับปุตเตหิเจวะด้วยบุตรทั้งหลายด้วยนั่นเทียวสุนาหิจะด้วยหญิงสะใภ้ทั้งหลายด้วยอัตตะปัญจทัสโมมีตนเป็นที่สิบห้าปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผลสัทธาอันว่าพระศาสดาจริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วปินทายะเพื่อบินดะอะคมาสิได้เสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารปัจฉาพัตตังในการภายหลังแห่งพัดอัฏฐะครั้งนั้นอานันทัตเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ปุจฉิทูลถามแล้วนางโยกสัทธารังซึ่งพระศาสดานั้นว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขมิทะขึ้นตุมเห อันว่าพระองค์ทั้งหลายขมิทะเสด็จไปแล้วกะหังในที่ไหนอัจฉะในวันนี้อิติดังนี้สัทธาโยกขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อาหังอันว่าเราโยกขึ้นมาคัดฉิงโยกขึ้นมาเช่นกันไปแล้วสันติกังสู่สำนักกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรอิติดังนี้อานันทัตเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ปุจฉิทูลถามแล้วโยกขึ้นมาเช่นกันว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกุกุตมิตโตโยกขึ้นมาเป็นประธานอันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรตุมเหหิโยกขึ้นมาเช่นกันอันพระองค์ทั้งหลายกโต ทรงกระทำแล้วอาการโกให้เป็นผู้ไม่กระทำโว อันพระองค์ทั้งหลายกโต กระทำแล้วอาการโก ให้เป็นผู้ไม่กระทำปานาติปาตกรรมสะซึ่งกรรมคือปานาติบาตหรืออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาโยกขึ้นมาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อามะเออเอวังโยกขึ้นมาอันว่าอย่างนั้นโส โยกกุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอัตตะปัญจทัสโมมีตนเป็นที่สิบห้าปฏิฐายะตั้งอยู่เฉพาะแล้วอจละสัทธายะในศรัทธาอันไม่หวั่นไหวนิกังโขเป็นผู้มีความสงสัยออกแล้วรัตเนสุในรัตนะทั้งหลายตีสุสามหุตตวาเป็นอาการโก เป็นผู้ไม่กระทำปานาติปาตกรรมมัสสะซึ่งกรรมคือปานาติบาตชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภริยาปิสะตัดบทเป็นภริยาบวกปิบวกอัสสะภริยาปิแม้นว่าภริยาอัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นอัตถิมีอยู่ณนุมิใช่หรืออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาโยกขึ้นมาอาหะโยกขึ้นมาเช่นกันตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอามะเออเอวังโยกขึ้นมาอันว่าอย่างนั้นสาโยกอิทธิอันว่าหญิงนั้นกุมาริกาเป็นกุมาริกาวะเทียวหุตวาเป็นกุละเคเหในเรือนแห่งตระกูลปัตตาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่ากิระได้ยินว่าภริยาอันว่าภริยากุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรปัตตวาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลกุมาริกะกาเลเยวะตัดบทเป็นกุมาริกะกาเลบวกเอวะกุมาริกะกาเล ในการแห่งนางเป็นกุมาริกาเอวะนั่นเทียวคันตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนตัสสะโยกกุกุตมิตตัสสะของนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นละพิได้แล้วปุตเตซึ่งบุตรทั้งหลายสัตตะเจ็ดสาโยกภริยาอันว่าภริยานั้นสามิเกนะผู้อันสามีวุจมานา กล่าวอยู่ว่าอาหาระขึ้นตะวังลงหิปัญจมีวิพัตน์ลงหิลบหิเสียแต่ถ้าไม่ลบก็จะเป็นอาหารามิอันว่าเธออาหาระจงนำมาธนุงซึ่งธนูตะวังอันว่าเธออาหาระจงนำมาสเรซึ่งลูกศรทั้งหลายตะวังอันว่าเธออาหาระจงนำมาสัตติงซึ่งหอกตะวังอันว่าเธออาหาระจงนำมาสูลังซึ่งเหลาตะวังอันว่าเธออาหาระจงนำมาชาลังซึ่งข่ายอิติดังนี้อทาสิได้ให้แล้วธนูอาทีนิปหารนานิโยกขึ้นมาซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหารทั้งหลายมีธนูเป็นต้นตานิเหล่านั้นกาลังตลอดกาลเอตกังมีประมาณเท่านี้โส โยกกุกุตมิตโต อันว่านายพรานชื่อว่ากุกฺกุฏมิត្តนั้นอาทายะถือเอาแล้วปหารณวัตถุนี้โยกขึ้นมาซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหารทั้งหลายตายะโยกภริยายะอันอันภริยานั้นทินนานิให้แล้วคันตวาไปแล้วกโรติย่อมกระทำปานาติปาตังซึ่งปานาติบาตโสตาปันนาปิแม้นว่าพระโสดาบันทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำปานาติปาตังซึ่งปานาติบาตกิงนุโขแปลรวบกันหรือหนอแลอิติดังนี้สมุทถาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว